ครับพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ ลงกันเลย อุ้ย
อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวผจญภัย ไม่ว่าจะไกลไกลไกลหากว่าคุณมีใจก็เท้าไปด้วยกัน มีแต่ความสนุกสนานแต่ไปด้วยความชื่นบานมาเธอมากับฉัน พี่หมีโดด ลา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 พี่หมีโดดลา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 พี่หมีโดด ลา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 พี่หมีโดดลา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 พี่หมีโดด
ร้อนมากครับก็ <laughs> ร้อนจริง ตอนนี้พี่หมีอยู่ที่ น้ำพุร้อนนะรักษะวารินนะครับก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขาเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็ถือโอกาส นวดเลยนะครับนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าเอ้ยนวดเท้าด้วยฝ่าหน้าเฮ้ย ถูกเอ้ยไม่ถูกดินะนวดเท้านะจ๊ะ โอเคดูจาก สาวๆที่นวดและหนุ่มๆที่นวดแล้ว มันช่างเหมาะกับวัยเราซะนี่กระไร นะครับ2 ชั่วโมง ประมาณนั้นนะ1 ชั่วโมง200 บาทประมาณนั้นนี่เราก็นวดนะครับเริ่มจากข้างซ้ายไปก่อนนะครับ ผ่อนคลายนะครับ สบายๆนะครับตอนนี้ นี่คือบรรยากาศของการนวดท่ามกลางสายฝนนะครับ หมอก็ไม่ยอมแพ้นะครับ โอ้โหดูสายฝนโปรย ตกมาแรงมากนะ หลังจากเรานวดเสร็จนะครับไป2 ชั่วโมง นะครับแล้วก็ มา ไอ้นี่กันนะครับมาแช่น้ำพุร้อน ตรงนี้เป็น <laughs> ศาลาโยคะร้อน สวนสาธารณะ รักษะวารินนะ
อยากเรียนอยากรู้อยากทำอยากคิดอยากมีทุกสิ่ง ฉันกลับมีความคิดอยากมีชีวิตที่ไม่ใช่แค่ฝัน
มีช้าง
ฉันนับตั้งแต่วันนั้นจึงได้เดินตามหาสร้างมันให้เป็นจริง ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยย่อท้อและไม่ยอมทิ้งฝันของฉัน นี้โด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  อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวจนไป ไม่ว่าจะไกลไกลไกลหากว่าคุณมีใจก้าวเท้าไปด้วยกัน
หลังจากเราลงชื่อลงทะเบียนนะครับ ก็ตรวจความดันตรวจอะไรต่างๆนะฮะ ถ้าผ่านแล้วนะครับแล้วก็จะเซ็นยินยอมแล้วก็ ลง มาแช่นะที่บ่อแช่ตัว นะ ก็จะมี บ่อแช่ตัวรวมชาย บ่อแช่ตัว รวมชายหญิง แล้วก็แยกกันชายหญิงอะไรอย่างเงี้ย นะครับมี นะครับเป็นเครื่องแตะนะ ข้างในสวยมากเลย โอ้โห ทำดีครับเหมือนต่างประเทศเลย <laughs> รู้สึกสบายนะ บ่อแช่ตัวผู้สูงอายุ เดี๋ยวเราแช่ตัวผู้สูงอายุ จะดีกว่านะครับ ก่อนลงบ่อเราไปจุด ล้างตัวกันก่อน นะครับก็มี นะที่ stand นะ ฝักบัว shower ให้เราล้างตัว แบบนี้นะครับเดี๋ยวขอล้างตัวก่อนนะครับ เอาละครับพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ ลงกันเลย อุ้ย ร้อนร้อนร้อน มันร้อนนะครับเนี่ย <laughs> ลงได้แค่ขา ร้อนจริงร้อนจริง ร้อนมากครับก็ <laughs> ร้อนจริง เดี๋ยวร่างกายก็ค่อยๆปรับตัวนะครับก็อดทนสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ถามว่าร้อนไหม ร้อนครับ ค่อยๆขยับลงสักนิดหนึ่ง ร้อน โอ้ถือว่า ดีมากนะครับก็คือ มันเป็นอะไรที่ เป็นธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่งนะครับก็ ตั้งแต่ภาคใต้ที่เราแช่มานะครับก็มี น้ำตกร้อนมี นะครับทานน้ำร้อนเบตงน้ำพุร้อนเบตง มีที่ไหนอีก ก็อยู่หลายที่นะ ที่นี่ก็ถือว่าดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเพราะว่าน้ำค่อนข้างร้อนมากแต่ว่าการจัดการการบริหารของเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ภายในถือว่ามีระเบียบเรียบร้อยมากครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นะครับใครยังไม่เคยมาก็ทานน้ำพุร้อนรักษะวารินครับ จังหวัดระนองมาได้ครับรับรองว่าคุ้ม แต่ว่าเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคือชุดที่จะแช่น้ำหนึ่งชุด แล้วก็ชุดที่จะเดินออกไปข้างนอกเพราะว่าเขาจะต้องให้ใส่ชุดแห้งเดินออกไปเพราะว่าผ่านออฟฟิศ นะครับจะต้องเตรียมชุดใหม่ชุดหนึ่งนะพี่หมีไม่ได้เตรียมอะไรต้องเสียตังค์เพิ่ม นะครับในการซื้อชุดออกไปอีกหนึ่งชุดนะครับเตรียมชุดมาด้วยนะชุดเผื่อชุดแช่หนึ่งชุดชุดเปลี่ยนออกไปหนึ่งชุดนะครับ อันนี้คือบริเวณภายในนะครับห้อง อาบน้ำนะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ของ น้ำพุร้อนนะครับรักษะวารีนะ ดูสิ ทำเหมือนสโมสรคลับเฮาส์หรูๆเลยนะ ดูดีมากครับ นะครับ มาเที่ยวระนองอย่าลืมมานะครับบ่อน้ำพุร้อนนะครับที่นี่ สุดยอดครับฟรีด้วย บัตรประชาชนใบเดียวครับ นะครับนี่ก็เป็นบริเวณที่จอดรถ นะครับของสถานที่ อาบน้ำแร่นะครับก็ ข้างบนนั่นคือเป็นโรงแรมนะครับเป็นโรงแรมเลย นะครับอยู่ง่ายๆเลย นะครับแต่ว่าดูจากราคาแล้ว เราไม่ถามนะ <laughs> เราไม่ถามราคาดีกว่านะครับโอ้โห ไฮโซออนเซ็นเนี่ยก็เป็นน้ำแร่เหมือนกันนะครับก็ นี่คือไปดูบ่อน้ำกัน นะครับอันนี้นะจะเป็นก่อสร้างทางเข้าอยู่นะฮะ นั่นคือบ่อแม่นะครับบ่อแม่ บ่อแม่บ่อแม่ บ่อพ่ออยู่ด้านในครับ นี่บ่อพ่อนี่ควันขโมงเลย อุ้ย ควันไม่ต้องสืบนะฮะ โอ้ แล้วก็ นั่นคือหนุ่มๆสาวๆอีกแล้วนะฮะ หนุ่ม หนุ่มๆสาวๆ เอาเป็นว่า เฮ้ยมันทำไมแบบ นะ <laughs> มีน้ำปลาไหมครับ ไก่ต้มน้ำปลาต้องมาแล้วนะมันจะเดินไปไหน ยังไม่รู้ชะตากรรมยัง อีก ยังอีกยังอีก <laughs> โอเคครับ อันนี้พี่หมีขออำลาคลิปนี้ นะครับด้วยการถ่ายรูปนะถ่ายวิวรีวิวทั้งหมดในสถานที่อาบน้ำ นะครับโอ้โหก็65องศา เข้าใจยัง65องศานะครับ ดังนั้นมันก็ ร้อนไงครับ ร้อนขนาดไหนก็ขนาดนี้แหละ นะครับแล้วยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีก นะครับเป็นน้ำตกนะ มีน้ำตกด้วยโอ้โห นะมีคนไปเล่นน้ำกันเห็นไหมครับ ranong อ่ะ ดูดีจริงอ่ะนะดูดิ นะครับดู มีคนมาเล่นน้ำกันด้วย เราก็ซูมเอานะครับ เห็นไหมโอเค อันนี้เป็นร้านขายน้ำนะครับ แล้วก็มีคนวิ่งด้วยเพราะว่ามันคือสวนสาธารณะที่ดีๆนี่เอง นะครับดังนั้นก็ เขาเอาน้ำไป น้ำ65องศานี่ผมก็มีอาบที่บ้านได้เลยนะสบายๆเลยอ่ะ โอเคครับนี่คือ ชีวิตของคนระนองครับ ลานองระนอง <laughs> นะครับอ๋อ มาใช้วิธีการกาลักน้ำเอานะครับ อย่างเท่เลย
อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวจนไป ไม่ว่าจะไกลใกล้ไกลหากว่าคุณมีใจก้าวเท้าไปด้วยกัน